กราบนมัสการ พระภาวนาวชิราจารย์คณะสงฆ์นะคะแล้วก็ขอสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมในงานบรรพชาสามเณร วัดวังหินในวันนี้นะคะณโอกาสนี้ พระคุณเจ้า ท่านก็ได้อยู่บนศาลาแล้วนะคะแล้วก็ท่านเจ้าคุณก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่อาสนะพิธีแล้วนะคะ ลำดับนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ กราบ พระอาจารย์พร้อมกันค่ะ ลูกเณรคุกเข่านะคะลูกหน้า
อ่ะเจริญพรท่าน ผู้ปกครองคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ นะญาติสนิทมิตรสหายของ ลูกนาคทั้งหลายเนี่ยนะที่มาร่วมในงาน บรรพชา สามเณรพุทธชิโนรส พุทธชิโนรสแปลว่าอะไร ทำไมตั้งชื่อแปลกประหลาดอย่างนี้ นะ พุทธชิโนรสหรือ เปตะ ชิโนรสก็ไม่รู้นะนะ นะ พุทธชิโนรสแปลว่าโอรสของพระชินะ พระชินะคือผู้ชนะนะ นะพุทธชินะก็คือ ผู้ชนะคือพระพุทธเจ้า นะ โอรสแปลว่าอะไรถ้าแปลตามสำนวนบาลีจริงๆแปลว่าผู้เกิดจากอก แต่ถ้าเอาสำนวนความหมายจริงๆแปลว่าผู้เกิดจากธรรม นะผู้เกิดจากท้องผู้เกิดจากอกของพระเจ้าเพราะเรามีเขามีความเชื่อแบบดั้งเดิมในศาสนาพราหมณ์ว่า นะ บรรดาวรรณะทั้งสี่เนี่ยเกิดจาก ส่วนต่างๆของร่างกายของพระพรหม นะสมัยก่อนนะ นะพวก นะวรรณะพราหมณ์วรรณะพราหมณ์พวกนักวิชาการทั้งหลายเนี่ยเกิดจากพระโอษฐ์ ของพระพรหมนะ นะวรรณะกษัตริย์เกิดจากไหล่ของพรหมวรรณะแพทย์คือพวกพ่อค้าวรรณะกษัตริย์คือพวกนักปกครองทั้งหลายข้าราชการทั้งหลายนะ นะพวกพ่อค้าทั้งหลายวรรณะแพทย์เนี่ยเกิดจาก นะอกของพระพรหมแล้ววรรณะโสตเกิดจากพระบาทของพระพรหมเขาเชื่ออย่างนั้นนี่สำนวนอย่างเงี้ยมันติดเข้ามาถึง สำนวนของชาวพุทธ นะเราก็เลยเรียกกันว่า นะ โอรสโอรสนะคำว่าโอรสโอรสมาจากคำว่าอุทร นะมาจากเกิดจากท้องหรือเกิดจากอกของพระพุทธเจ้าแปลว่าเกิดจากธรรมที่พระเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นสามเณรพุทธชิโนรสได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ โดยเฉพาะที่นี่เราไม่ได้เน้นปริมาณไม่ต้องการสามเณรเยอะ นะบางวัดบวช ห้าพัน องค์อย่างเงี้ยนะ นะบางวัดบวชทั้งโรงเรียนบวชสามวันแล้วก็สึกไม่รู้บวชทำไมเหมือนกันห่มผ้าอะไรก็ยังไม่เป็นสักอย่าง นะเพราะฉะนั้นของเราก็อาจจะเข้มข้นหน่อยเข้มข้นตั้งแต่เช้าแล้วเท่าที่เห็นมาเนี่ยโกนผมตากแดด <laughs> นะเข้มข้นตั้งแต่เช้าแล้วกว่าจะสึกนี่รับรองว่าจะเข้มข้นกว่านี้อีกเยอะ ตัวจะดำเป็นเหนียงอย่างนี้นะ นะสามเณรพุทธชิโนรสเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราจะอยู่วัดกันแค่ นะไม่กี่วันนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะตะเวนเที่ยวอย่างเดียว <laughs> ไปหาอยู่ตามป่า เล่นน้ำอยู่ตามคลองอะไรไปอย่างนั้น นะโชคดีนะว่าป่าปิดแต่ถ้าป่าไม่ปิดหนักกว่านั้นอีกนะเนี่ยเดินที่เกือบร้อยกิโลนะ นะ อันนี้ป่าก็ไม่เข้าก็เลยต้องเลาะๆอยู่ข้างๆป่าเนี่ยนะนะเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะเป็นห่วงลูกโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่เนาะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครบังคับลูกมาบวชเณร เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้บังคับลูกให้มาบวชเณร นะเดี๋ยวนี้เด็กต้องสมัครใจเองใช่ไหมล่ะ หรือถูกหลอกมาก็ไม่รู้นะ นะ นะเพราะฉะนั้นนาคน้อยทั้งหลายนี่ก็ต้องสมัครใจมาเอง เดี๋ยวนี้เราไม่บังคับกันแล้วสมัครใจที่อยากจะมาบวชแล้วหลายคน เห็นตั้งแต่ตัวกระเปียกนะ พ่อแม่พามาทำบุญมาเข้าคอร์สภาวนานุบาลกับเขาอะไรเงี้ยแล้วต่อมาก็มาบวชเณรเนี่ยบางคนก็ตักบาตรทุกเช้าพ่อแม่ พามาตักบาตรคุณตาคุณยายพามาตักบาตรตอนเช้าเงี้ยเนี่ยจากอย่างนาคเซฟเนี่ยนะ นะแล้วก็มาบวชแบบงงๆมายังไงก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้กลายเป็นนาคซะแล้ว นะ มาแบบงงๆนะนะแล้วก็จะบวชแบบงงๆไปจนทั้งสิ้นสุด นะสิ้นสุดโครงการนะแล้วก็จะสืบทอดอย่างเงี้ยหลายคนจากเป็นเณรกลายมามาบวชพระพอถึงเวลาบวชพระก็กลับมาบวชที่วัดวังหินอีกหรือไม่ก็พาลูกหลานมาบวชกันหรือไม่ก็พ่อแม่เคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็อยากจะให้ลูกมาบวชปฏิบัติที่นี่บ้างเนี่ยบางคนก็เป็นอย่างนั้น นะ ที่จริงแล้วนี่สามเณรนี่ต้องบอกว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างนะสามเณรนิโครธ หลังจากที่ผู้เจ้าปรินิพพานในสามร้อยปีมีสามเณรรูปหนึ่งที่มีกิริยามารยาทงดงามและมีปัญญาปราดเปรื่องมาก นะ ช่วงนั้นนะพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ดุร้ายมากนะ นะ คือ สามารถที่จะ ครอบครองแผ่นดินของอินเดียทั้งหมดไว้ได้รวบรวมผืนแผ่นดินของชมพูทวีปทั้งหมด นะให้เป็นปึกแผ่นแต่ด้วยการที่ต้องฆ่าทำลายผู้คนว่ากันว่าเลือดของศัตรูที่ถูกพระองค์ฆ่าเนี่ยท่วมหลังเท้า เดินไปลุยน้ำมีแต่เลือดทั้งนั้น นะขนาดนั้นจนกระทั่งไปเจอสามเณรนิโครธได้แสดงธรรมให้ฟัง นะก็เปลี่ยน พระเจ้าอโศกมหาราช นะจากผู้ดุร้ายกลายเป็นธรรมาธิกราชนะผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรมแล้วก็เป็นผู้ที่ สืบสานอายุพุทธศาสนาส่งพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาเผยแผ่พระศาสนาเก้าสายจนกระทั่ง สามารถเผยแผ่พุทธศาสนาได้กว้างขวางออกไปทั่วสารทิศนะจนกระทั่งมาถึงบริเวณ มาถึงบ้านเราพูดง่ายๆ นะที่เขาเรียกกันว่าสุวรรณภูมินะ นะบ้านเราก็บอกว่าอยู่ที่นครปฐมในสุวรรณภูมิพม่าเขาก็อ้างว่าอยู่ที่พม่าเขมรเขาก็อ้างอยู่ที่เขมรนะก็เอาเป็นว่าบริเวณเนี้ย นะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่นะคือสุวรรณภูมิในยุคนั้น นะ นะพระนี้เกิดจากฤทธิ์ของสามเณรนะอีกองค์หนึ่งที่ เมื่อก่อนนี้ดังมากมีชื่อเสียงกิตติศัพท์โด่งดังมากชื่อสังกิจจสามเณร สังกิจจสามเณรเป็นยังไง บวชตอนอายุเจ็ดขวบพอมีดโกนจรดหัวบรรลุเป็นพระโสดาบันพอปลงผมเสร็จเป็นพระอรหันต์เลย พวกเราบรรลุอะไรมั่งยังตอนนี้ <laughs> เจอไปหลายแผลแล้ว <laughs> เจอไปหลายแผลแล้วยังไม่บรรลุอะไรสักอย่าง <laughs> อันนี้คนก็มีบุญเก่ามาเยอะนะ ปรากฏว่าสามเณรเนี่ยถูกส่งไปอยู่ป่าพร้อมกับพระสงฆ์สามสิบรูปโดยพระสารีบุตรพระสารีบุตรท่านรู้ว่าพระสามสิบรูปไปอยู่ในป่านี่จะต้องไปเจอโจร จับไปบูชาเจ้าแม่กาลีในยุคนั้นนะไปบูชายัน ตอนนั้นส่งสามเณรไปเพื่อเป็น เป็น security <laughs> นะเอาไปปกป้องคุ้มครองพระโดยเฉพาะเนี่ยนี่ ไม่ธรรมดานะปกติมีแต่พระนะคอยคุ้มครองเณรนะอันนี้เณรคุ้มครองพระนะเพราะว่าวันหนึ่งพวกโจรเนี่ยก็มาจับ นะต้องการที่จะจับพระไป ไปฆ่าบูชาเจ้าแม่กาลีเขานะตามฤกษ์โจรของเขาเพราะว่าพระเถระท่านก็มีน้ำใจนะ พระทั้งหลายสามสิบรูปเนี่ยต่างก็เกี่ยงกันที่จะให้เอาตัวเองไปฆ่านะไม่ใช่เกี่ยงกันหนีนะเอาข้าพเจ้าไปฆ่าเถอะเราข้าพเจ้ายังหนุ่มอยู่พระเถระเหล่านั้นท่านอายุมากแล้วอย่าเอาท่านไปเลยอะไรเงี้ยต่างก็เกี่ยงกัน จนในที่สุดสามเณรสังกิจจะก็บอกกับบรรดาพระเถระทั้งหลายบอกกับมหาโจรเหล่านั้นว่า โจรมหาโจรห้าร้อยคนนะห้าร้อย ห้าร้อยคนด้วยกันนะไม่ใช่ธรรมดาโจรนี่เป็นยกขโยงกันมาที่จะจับพระสามสิบรูปเนี่ยนะ นะสามเณรก็บอกพระเถระว่า เอาเอาผมไป ฆ่าเพื่อบูชายันดีกว่าพระเถระก็ห้ามปรามว่าทำอย่างนั้นไม่ได้เณรเณรเป็นเด็กที่สุด นะอยู่จะให้ส่งตัวเณรไปได้ยังไง นะ สามเณรก็บอกว่าที่พระสารีบุตรพระอุปัชฌาย์ส่งกับผมมาอยู่กับพวกท่านก็เพราะเหตุนี้ คือเอามาเอามาเพื่อที่จะมาไว้ป้องกันภัยอันจะเกิดต่อพระเถระทั้งหลาย นะพระเถระก็เลยยอมปรากฏว่าสามเณรนี่เป็นสามเณรอรหันต์แล้วมีอภิญญาจิตด้วยไม่ใช่ธรรมดานะอภิญญาจิตเป็นยังไงก็พวกตาทิพย์หูทิพย์รู้วาระจิตคนอื่นแสดงฤทธิ์ทางจิตได้อะไรเงี้ยระลึกชาติได้อะไรเงี้ยนี่ท่านมีฤทธิ์ทางจิตด้วยก็ปรากฏว่า พอโจรจับไปจะเอาไปประหารจะไปฟันคอท่านก็เข้าฌาน พอเข้าฌานปุ๊บปรากฏว่าโจรที่เงื้อดาบจะฟันสามเณรฟันในครั้งแรกดาบหงิกไปเลยนะ นะฟันเณรไม่เข้าดาบหงิกไปเลยดาบดาบใหม่ นะจับให้บิดที่มันตรงใหม่แล้วก็ฟันครั้งที่สอง นะพอครั้งที่สามก็คิดได้ว่าดาบนี้แม้ไม่มีชีวิตก็ยังรู้คุณของสามเณร นะเรานี่แม้จะเป็นโจรก็ไม่ใช่ว่ามันจะชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโจรเนี่ยก็มีทั้งดีทั้งเสียในคนคนเดียวกันเนี่ยนะ นะ โจรก็เลยคิดออกว่าโอ้เรานี่ชั่วร้ายมากแล้วเนี่ยนี่ขนาดดาบไม่มีชีวิตยังรู้คุณของสามเณรรูปนี้แปลว่าท่านนี่มีคุณไม่ธรรมดาแล้ว ในขนาดฟันไม่เข้า นะขนาดฟันแล้วดาบหงิกขนาดนี้เนี่ยนะก็เลยคุกเข่าก้มลงกราบพอหัวหน้าโจรกราบลูกน้องโจรก็พานกราบด้วย นะพอกราบสามเณรก็แสดงธรรมโปรดโจรเหล่านี้แล้วพาไปบวชกับพระสารีบุตรเป็นที่เลื่องลือมากในยุคนั้นนะ ว่าสามเณรน้อยๆองค์เดียวปราบโจรห้าร้อยคนได้ โดยที่ไม่ต้องเสียกระสุนสักสักลูกหนึ่ง ไม่ต้องยกทัพจับศึกอะไรใดๆทั้งสิ้นนี่นะเพราะสามเณรในยุคก่อนๆนี้มีชื่อเสียงหลายรูปนะบางรูปนี่ถึงขนาด ปราบพญานาคได้มีฤทธิ์มากขนาดนั้น นะในครั้งที่ นะผู้เจ้าจะแสดงยมกปฏิหารเนี่ย มีพระหลายรูปที่อาสาแสดงแทนยมกปฏิหารเป็นยังไง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พวก นะ เขาเรียกว่าพวก ลัทธิอื่นๆมาท้าทายผู้เจ้าว่าให้มาแสดงฤทธิ์แข่งกันเพราะตอนนั้นรู้ข่าวว่าผู้เจ้าทรงบัญญัติพระวินัยห้ามพระไม่ให้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ทั้งหลาย อันเกิดจากเหตุว่า มีพระบินโดละภารทวาชะ ท่านเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าเพราะกับแผ่นหินที่ติดฝ่าเท้าท่านไปวนรอบเมืองสามรอบแล้วเศรษฐีซึ่งท้าทายเอาไว้ว่าถ้าพระอรหันต์มีจริง นะให้เหาะมาเอาบาตรไม้จานที่กลึงไว้บนยอดปลายไม้ไผ่สามท่อน สูงลิบเลยเนี่ยนะมัดไว้กับปลายไม้ไผ่เนี่ยปรากฏว่าพระบินโดลภารทวาชะซึ่งเป็นลูกศิษย์พระมหาโมคคัลลานะท่านเหาะโชว์แล้วท่านก็ลงมาไม่ได้หยิบบาตรไม่สนใจบาตรที่ซ้ำไปเพราะท่านไม่ได้ต้องการบาตรเศรษฐีพอเห็นอย่างนั้นก็ ให้ลูกน้องเอาบาตรลงมาใส่อาหารเต็มแล้วถวายท่านชาวบ้านก็แห่ตามพระบินโดลภารทวาชะไป บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นว่าท่านเหาะนะไปเหาะให้ดูหน่อยเหาะให้ดูหน่อย <laughs> แต่แห่ไว้ให้ท่านเหาะให้ดูพระเจ้าพอเห็นอย่างนั้น พอรู้ว่าท่านแสดงฤทธิ์อย่างนั้นก็ทรงตำหนิแล้วก็ทรงบัญญัติพระวินัยว่าห้ามพระแสดงอิทธิฤทธิ์ นะเพราะเพราะเพราะฉะนั้นพวกอัญญเดรัจฉีทั้งหลายพอรู้ว่าพระเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยข้อนี้ก็ ท้าพระเจ้าแสดงฤทธิ์แข่งท้ายิ่งท้าทายให้พระเจ้าแสดงฤทธิ์ นะพระเจ้าก็เห็นว่าตอนนี้บัญญัติไม่ให้สาวกแสดงฤทธิ์แต่พระองค์ไม่ได้บัญญัติให้พระองค์เองไม่ให้แสดงฤทธิ์ท่านก็เลยประกาศว่าจะแสดง ยมกปฏิหาริย์ นะ ทีนี้บรรดา ก็มีอีกหลายท่านนะที่เสนอหน้าเข้ามานะพระมหาโมคคัลลานะพระผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายก็เสนอหน้าเข้ามาที่จะแสดงฤทธิ์แม้กระทั่งอุบาสกอุบาสิกาผู้มีฤทธิ์แล้วก็มีสามเณรอยู่รูปหนึ่งที่ก็เสนอหน้ามาด้วยว่าจะแสดงฤทธิ์แทนพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงห้ามไว้ว่า ไม่ได้เพราะเราบัญญัติพระวินัยไปแล้ว นะเพราะเราจะแสดงฤทธิ์นี่เอง มันบ่งบอกให้รู้ว่าสมัยก่อนนั้นเด็กเล็กเด็กน้อยอย่างพวกเราเนี่ยดูถูกไม่ได้นะ นะมีคำสอนโบราณอยู่ว่า อย่าดูถูกพระมหากษัตริย์ที่มีอายุน้อยสั่งประหารชีวิตได้นะ นะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นพระเจ้าอยู่หัวนะพระมหากษัตริย์สมัยก่อนยมสมบูรณ์ญาณาสิทธิราชใช่ไหม อย่าดูถูกสมณะ แต่แม้แม้จะเป็นพระหนุ่มเณรน้อยท่านอาจจะเป็นพระอรหันต์ท่านอาจจะมีฤทธิ์เดชอะไรอยู่ก็ได้ไปดูถูกปรามาสท่านอาจจะเป็นโทษต่อต่อตัวเราเองอันนี้นี่ดูถูกไม่ได้อย่าถูกอย่าดูถูกงูพิษแม้จะตัวน้อยๆงูเห่างูจงอางตัวเล็กนิดเดียวนะลองมันฉกเอาพาให้ตายได้เหมือนกันใช่ไหม นะเพราะดูถูกสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ฉะนั้นพวกเราเหมือนกันอย่าดูถูกตัวเองว่าทำดีไม่ได้แน่นอนนะบวชอยู่วัดวังหินไม่สบายหรอก ตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งจะเอาอะไรมาสบายยังไหม ต้องมานั่งทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิต้องมีกิจกรรมทั้งวัน นะสองทุ่มสามทุ่ม หมดฤทธิ์แล้วนะร่วงแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า อย่าดูถูกตัวเองว่าทำดีไม่ได้ทุกคนสามารถฝึกฝนตัวเองได้ทั้งนั้น นะเพียงแค่เปิดใจยอมรับหน่อยแน่นอนว่าหลังจากบวชแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมีอาการงอแง ร้องห่มร้องไห้อยากกลับบ้านมีอาการนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ปกครองอย่ามาเยี่ยมบ่อยนัก อาตมาเคยพาเด็กพวกนี้เดินเณรน้อยทั้งหลายเป็นเดินป่าเนี่ยสังเกตดูได้เลยว่าถ้าเณรองค์ไหนมีพ่อแม่ตามไปด้วยนะ เด็กจะอ่อนแอตลอดทาง เดินไปสามสี่เก้าร้องไห้พ่อต้องอุ้มไปอย่างนี้นะ แต่ถ้าเด็กคนไหนมีพ่อแม่ตามไปด้วยเดินเองได้ไม่เป็นไรแบกเป้ลูกเบลอแบกไปได้นะแข็งแรงแต่ถ้ามีพ่อแม่ไปด้วยดิอ่อนแอ นะเพราะฉะนั้นอย่ามาเยี่ยมบ่อยนักแล้วถ้ามี น้ำปานะขนมอะไรมาจะมาถวายเณรอย่าถวายส่วนตัวจะเป็นที่น่าหมั่นไส้ของเพื่อนสามเณรรูปอื่นเขานะเพราะฉะนั้นเอามาถวายมาถวายเป็นกองกลาง ฉันร่วมกันอิ่มด้วยกันอดด้วยกันแต่อย่าห่วงเรื่องอดเนี่ยที่นี่อาตมาไม่กลัวอดเลยไม่กลัวแต่จะอิ่มเกินไปด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเอามาถวายเป็นกองกลาง แต่ใครจะมาตักบาตรก็มาตอนเช้านะสามเณรก็จะออกบิณฑบาตสองสายในหมู่บ้านสายหนึ่งข้ามไปฝั่งนู้น หมู่บ้านแม่ธรณีทองอีกสายหนึ่งใครจะมาใส่บาตรถ้าตื่นเช้าทันก็มาใส่บาตร ถ้ามาสายหน่อยก็มาตักบาตรรวมกันตรงนี้นะสามเณรก็จะอยู่เราไม่อยู่กับเราไม่กี่วันที่นี่นะเดี๋ยวก็จะอพยพไปที่ศูนย์จิตภาวนาชินวงศ์ แล้วก็ที่โน่นก็ไม่ต้องห่วงเรา อาหารเป็นรถปิกอัพนะไปขนกันนะโยมใส่บาตรกันมหาศาลไม่ต้องกลัวอด นะ นะกลัวอยู่อย่างเดียวกลัวจะตัวดำเป็นเหนียงนี่แหละ นะซึ่งได้ดำแน่นะทั้งอบทั้งรม นะไม่ใช่ไม่ใช่อบรมเท่านั้นนะทั้งอบทั้งรมงานนี้นะ นะเพราะฉะนั้นอยู่นี่อาจจะสุขสบายหน่อยโอ้ศาลาติดแอร์เลิศหรูอลังการ แต่ไปที่อื่นจะไม่มีอย่างนี้ นะจะไม่ต้องไปนอนป่าจะต้องไปนอน ในเต็นท์ในกลดอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวก็จะมีพระพี่เลี้ยงคอยดูแลไม่ต้องห่วงพระพี่เลี้ยงนี่เป็นขโยงนะ นะพระพี่เลี้ยงจะคอยดูแล นะ ไม่รู้พระจะคอยดูแลหรือเณรจะคอยดูแลพระนะก็แล้วแต่นะ นะก็จะช่วยกันดูแล นะลูกๆของท่านให้ ปลอดภัยนะไม่ต้องห่วงแล้วก็หวังว่านะเมื่อ ท่านทั้งหลายไว้ใจที่จะให้พวกให้ วัดวังหินดูแลลูกของท่านนะก็ขอให้วางใจ ให้สนิทใจจริงๆว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ นะจะดูแลลูกของท่านเป็นอย่างดีนะแล้วก็จะมีวิทยากรทั้งพระทั้งฆราวาสที่จะช่วยกันเข้ามาอบรมบ่มนิสัยให้เขาได้เรียนรู้ได้ ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นะได้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราโดยมีกระบวนการอบรมอย่างเช่นกระบวนการกลุ่ม ของกลุ่มเนี่ยความมีระเบียบวินัยของกลุ่มเราจะมีการประกวดกันกลุ่มไหนได้มีระเบียบวินัยมากที่สุดก็จะได้รางวัลไป นะกลุ่มไหนเรียบร้อยที่สุด กลุ่มไหนนั่งตัวตรงที่สุดอะไรเงี้ยนะ นะกลุ่มไหนถอดรองเท้าเรียงเป็นระเบียบมากที่สุดเนี่ยก็จะให้รางวัลอย่างเงี้ยแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกที่จะได้ทุนการศึกษารูปละ หนึ่งพัน บาท ทุนการศึกษานี้เหลือจากครั้งที่แล้วที่แจกเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำโจรบ้างโรงเรียนบ้านไพยมพลบ้างเนี่ยยังเหลืออีกสอง ยี่สิบแปดทุน แต่ตอนนี้สามสิบสี่ทุนแล้วที่เหลืออาตมาจะหาไหนมาก็ไม่รู้นะ <laughs> นะนี่สามสิบสี่ทุนต้องพอมาอีกสามสิบสี่ทุนไปว่าสามหมื่นสี่เหลือตังค์อยู่สองหมื่นแปดนะฮะต้องหาเงินมาอีก อีกเป็นหมื่นเหมือนกันนะเนี่ยนะที่จะให้ทุนเพิ่มนะแต่จะให้ทุนสามเณรทุกรูป นะรับรองว่าสึกไปยังมีทุนการศึกษาติดมือไปด้วยนะ ขอให้เราตั้งใจแล้วก็ อดทนที่จะอยู่ ให้ครบนะเพราะเราอยู่แค่สิบห้าวันแค่นั้น สึกก่อน สงกรานต์อยู่แล้วเมื่อก่อนนี้จัดคล่อมสงกรานต์เนี่ยมีปัญหามากเณรจะสึกไปเล่นน้ำอย่างเดียวนะวุ่นวาย นะก็เลยไม่เอาละทีนี้ก็เลยสึกก่อนสงกรานต์อยากจะไปเล่นสงกรานต์ก็ไปนี่นะ นะมันสึกก่อนสงกรานต์ส่วนองค์ไหนที่จะอยู่ต่อยาวๆจนเปิดเทอมก็อยู่กันไป นะอันนี้ก็แจ้งให้ท่านผู้ปกครองทั้งหลายได้ทราบ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเห็นว่าโอ้ทำไม เหน็ดเหนื่อยลำบากให้ลูกลำบากซะตอนนี้เถอะลำบากในขณะที่เรายังเห็นเขาอยู่เนี่ยแล้วก็ช่วยเหลือเขาได้ อย่าปล่อยให้เขาลำบากอีตอนที่ไม่มีเราแล้วนะ ถ้าเขาล้มอีตอนที่เราไม่อยู่แล้วนี่ เราช่วยอะไรเขาไม่ได้นะตอนนี้ฝึกให้เขาได้ล้มแล้วก็รู้จักลุกขึ้นมาเองให้เขาได้แข็งแกร่ง นะ มันอย่าวัวแต่คือปกติแล้วจะถ้าอยู่กับพ่อแม่ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ นะแต่ถ้าอยู่กับคนอื่นเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเวลาอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับกลุ่มอยู่กับคณะเขาจะพยายามปรับตัวของเขาเองต้องให้โอกาสเขา นะถ้าอยู่บ้านพ่อแม่ส่วนมากคิดแทนลูกใช่ไหมล่ะหรือไม่ก็ปล่อยให้เล่นเกมไปทั้งวันช่วงปิดเทอมนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไหนไปเล่นน้ำไปจมน้ำตายอะไรก็ยังเยอะแยะนะทุกช่วงปิดเทอมก็ยังมีเด็กจมน้ำตายอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นการที่มาอยู่วัดอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ยังมีคนดูแล อยู่ในวัดนี่ปลอดภัยสุดแล้วนะ ปลอดภัยที่สุดแล้วแม้แต่จะพาไปนอนป่าไปเล่นน้ำก็ยังมีพระท่านคอยดูแลน้ำตรงไหนที่อันตรายก็ยังไม่พาไป น้ำก็จะสักแค่ ครึ่งแข้งแค่นั้นแหละพาไปเล่นพอแล้วนะเล่นลึกกว่านั้นไม่ได้ นะอย่างมากก็แค่นั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ไว้วางใจ นะว่าเราจะดูแลลูกของท่านให้ดีที่สุดนะแล้วก็พยายามที่จะให้สิ่งที่ดีๆกับพวกเราทุกคน นะ เอาละ จะพูดแค่นี้นะเผื่อว่าเราจะได้เตรียมพิธีขอขมากิจกรรมอะไรอื่นๆนี่จะมีแห่ รอบพระใหญ่ด้วยหรือเปล่า <laughs> ไม่มีแล้วนะ นะปกติจะแห่รอบโบสถ์ตอนนี้โบสถ์กำลังซ่อมนะนะจะแห่รอบพระใหญ่ก็สงสารนะจะต้องตากแดดกันเพราะเอาว่าไม่ต้องแห่ละนะเดี๋ยวเราจะได้มีพิธีขอขมาลาโทษอะไรต่อมีอะไร อีกน้องก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย นะรวมทั้งลูกนาคเณร ของเราด้วยนะขอให้การอบรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะขอให้ทุกคนมี อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทิพาราตรีการเทิน
สาธุครับก่อนที่จะประเคนขันกันเทศนะครับญาติโยมนะครับ พ่อแม่ท่านใดจะติดกันเทศก็ให้เดินออกมาเลยนะครับให้เวลาสองนาทีครับ
อนุโมทนาสาธุนะคะตอนนี้เชิญทุกๆท่านประนมมือขึ้นนะคะ ลูกเณรลูกนาคทุกคนด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุนะคะ เราประนมมือ กันไว้ก่อนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะกราบพระอาจารย์พร้อมกันนะคะ ค่ะ กราบ กราบ ตอนนี้ก็ให้ทุกท่านนะคะประคองอัญชลีส่งพระอาจารย์ก่อนนะคะ